สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ก็มาพบกับครูเจนเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เราก็ยังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ หก เช่นเคยนะคะ วันนี้ครูเจนจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับแหล่งพลังงานในการผลิตไฟฟ้านั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะลูก เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แหล่งพลังงานในการผลิตไฟฟ้านะคะอ่ะก็คืออ่ะแหล่งพลังงานจากธรรมชาติที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้า สามารถแบ่งจำแนกได้เป็นสองประเภทคือ หนึ่ง แหล่งพลังงานที่มีจำกัดนะคะ ก็คือแหล่งพลังงานจากซากดึกดำบรรพ์ที่ใช้แล้วหมดไป หรือเมื่อนำมาใช้แล้วไม่สามารถสร้างขึ้นมาทดแทนได้ เช่นถ่านหิน พวกน้ำมัน แล้วก็แก๊สธรรมชาติต่างๆนั่นเองนะคะ ถ่านหินนะลูก เป็นแร่เชื้อเพลิงที่เกิดจากการทับถมกันของซากพืชซากสัตว์เป็นเวลาล้าน หลายล้านปีนะคะ ถ่านหินที่นำมาใช้ในการผลิตไฟฟ้าในประเทศไทยคือถ่านหินลิกไนท์นะคะ ในประเทศไทยมีการพบถ่านหินที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะคะ ข้อเสียของการผลิตไฟฟ้าด้วยถ่านหินก็คือเกิดสารพิษบางชนิดเจือปนในอากาศนั่นเองนะคะ ต่อมาประเภทที่สองก็คือแหล่งพลังงานหมุนเวียนนะลูกก็คือพลังงานที่นำมาใช้แล้วสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ หรือเป็นแหล่งพลังงานที่ไม่มีวันหมดไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่นพลังงานลม พลังงานน้ำ แล้วก็พลังงานชีวมวลนั่นเองนะคะ เด็กๆ ค่ะ ต่อไปนะคะ ครูเจนจะให้นักเรียนรับชมคลิปวิดีโอการผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปรับชมคลิปวิดีโอการผลิตกระแสไฟฟ้าพร้อมกันได้เลยนะคะ หลังจากนั้นครูเจนจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอการผลิตไฟฟ้านั่นเองนะคะ หลังจากที่เรารับชมเสร็จแล้วนะลูกเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ถึงหน้า หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะคะ ซึ่งเขาให้นักเรียนดูภาพแหล่งพลังงานที่สามารถผลิตไฟฟ้าได้แล้วตอบคำถามนะคะอ่ะข้อหนึ่ง ภาพหมายเลขใดบ้างที่เป็นแหล่งพลังงานหมุนเวียนนะคะ แหล่งพลังงานหมุนเวียนก็คือภาพที่หนึ่งนะลูกภาพเขื่อน ภาพที่สาม ภาพเซลล์สุริยะนะคะ แล้วก็ภาพที่หก ภาพกังหันลมนะคะ ส่วนข้อสองภาพหมายเลขใดบ้างเป็นแหล่งพลังงานที่มีจำกัดนะคะ ก็คือภาพที่สอง โรงงานนิวเคลียร์นะคะ ภาพที่สี่ โรงงานถ่านหินนะลูก แล้วก็ภาพที่ห้า แท่นขุดเจาะน้ำมันนะคะ อ่า ข้อสาม เขาถามว่าประเทศไทยใช้แหล่งพลังงานจากภาพหมายเลขใดบ้าง เพื่อผลิตไฟฟ้านะลูก ก็จะมีเขื่อนนะคะ มีเซลล์สุริยะ มีโรงงานไฟฟ้าถ่านหิน แล้วก็มีแท่นขุดเจาะน้ำมัน แล้วก็ กังหันลมนะคะ ในประเทศไทยของเราจะไม่มีการใช้โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์นะคะ ลูกก็จะใช้ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สาม สี่ ห้า แล้วก็หกนั่นเองนะคะ เด็กๆคำถามสำคัญของกิจกรรมนะลูก จะเป็นกิจกรรมชวนคิดนะคะ เขาถามว่าสมมุติฐานนะคะ หรือการคาดคะเนคำตอบนะลูก พลังงานน้ำ นะคะ พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม และพลังงานถ่านหินนะคะ การระบุปัญหาของเขาก็คืออ่าบอกนะคะ แหล่งพลังงานที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้า มีแหล่งผลิตใดบ้างนะคะะสมมติฐานของเราก็คือมีพลังงานน้ำ พลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็พลังงานถ่านหินนั่นเองนะคะ สำหรับหน้านี้นะคะ เขาให้นักเรียนเขียนแผนผังหรือแผนภาพแหล่งพลังงานที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าของโลกนะคะ เด็กๆไม่จำเป็นจะต้อง วาดภาพเหมือนคุณครูก็ได้นะคะ เด็กๆอาจจะเขียนแค่เป็นตัวหนังสือนะคะ ซึ่งคุณครูก็เขียนแหล่งพลังงานที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ก็คือแหล่งพลังงานที่มีอย่างจำกัดนะคะ ก็คือมี นิวเคลียร์กับถ่านหินนะคะ เด็กๆก็สามารถเขียน นิวเคลียร์แล้วก็ตีกรอบสี่เหลี่ยมแล้วก็ลูกศรชี้ลงมาแล้วก็ถ่านหินนะคะ เราสามารถทำเป็นแผนภาพความคิดแบบนี้ก็ได้แต่ที่ครูเจนนำมาเป็นรูปภาพใครอยากจะวาดรูปภาพก็ได้นะคะแต่ถ้าใครบอกว่าการวาดรูปภาพมันยุ่งยากคุณครูก็ได้ลูกเด็กๆก็เขียนเป็นแผนภาพความคิดได้เลยอาจจะวาดเป็นรูปปลาแล้วก็เขียนว่านิวเคลียร์ถ่านหินก็ได้นะคะเหมือนที่ครูเจนเคยพาทำในส่วนฝั่งที่สองนะคะครูเจนก็เป็นพลังงานหมุนเวียนนะคะก็จะมี น้ำความร้อนใต้พิภพนะคะ แสงจากดวงอาทิตย์นะคะหรือว่าเซลล์สุริยะนั่นเองแล้วก็กังหันลมหรือว่าลมนั่นเองนะคะเด็กๆก็สามารถเขียนลูกศรชี้ออกมาได้เลยนะคะเป็นแผนภาพความคิดได้นะคะต่อมานะคะ ด้านล่างของเขานะลูก ก็จะมีแสงจากดวงอาทิตย์แสงจากลมอันนี้เหมือนกันนะคะสรุปการทำกิจกรรมพบว่าพลังงานที่ใช้ผลิตไฟฟ้าแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือพลังงานที่มีจำกัดเช่นถ่านหินนิวเคลียร์นะคะและพลังงานหมุนเวียนเช่น แสงจากดวงอาทิตย์ลมน้ำความร้อนใต้พิภพนั่นเองนะคะเด็กๆสำหรับภาระงานของเรานะคะก็ สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะคะถ้านักเรียนคนไหนนะคะมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจในส่วนของภาระงานนะคะเด็กๆสามารถสอบถามครูเจนได้โดยตรงที่ไลน์ส่วนตัวนะคะสำหรับวันนี้ครูเจนขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ